คลิปนี้ทำเพื่อคนไข้ที่อยากจะทำเลสิกและสมายทุกวิธีเลยค่ะ โดยที่อยากจะมาเล่าถึงว่าความคาดหวังของเราเนี่ยอยู่ที่ไหน เพราะว่าในแต่ละวิธีอะค่ะความคาดหวังจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย เดี๋ยวเรามาร้อยเรียงกันฟังทุกวิธีเลยนะคะ ความคาดหวังหลังการทำเลสิกและ ReLEx SMILE มีความแตกต่างกันของการรักษาแต่ละวิธี ถ้าเราเลือกทำ PRK และ Trans PRK เราต้องรู้ว่า เราจะเจ็บมาก 2 วัน เจ็บมากจนต้องนอน เจ็บมากจนใช้สายตาไม่ได้ เจ็บมากเหมือนแผลถลอกที่กระจกตา ความเจ็บนี้ทำให้เราอาจจะต้องหยุดงานเตรียมไว้ นี่ก็คือความคาดหวังอันนึง ต้องลางานนะคะ กว่าจะใช้สายตาได้นะคะ ก็ต้องรอว่าแผลหาย 3-4 วัน พอแผลหายถอดคอนแทคเลนส์ที่ใส่ไว้ออก แผลค่อยๆประสาน ค่อยๆฟื้นฟูตัว กว่าจะได้ใช้งานสายตาได้จริงๆ อาจจะใช้เวลาถึง 7-10 วัน เพราะฉะนั้นความคาดหวังของการลางานอันนี้ต้องจัดให้ถูกต้องนะคะ และนี่ก็คือเรื่องของ PRK คาดหวังเจ็บ คาดหวังเวลา คาดหวังความชัดที่ช้า คาดหวังเรื่องของการลางาน รวมไปถึงการรักษาแผลในระยะยาว การใช้ยาสเตียรอยด์ต้องระวัง ต้อง follow up ทุกเดือน นี่คือความคาดหวังใน PRK แล้วเลสิกล่ะ ความคาดหวังของการรักษาสายตาในเลสิกเป็นยังไง เลสิกนี้จะรวม 2 อย่างเลย คือทั้ง SBK และ FemtoLASIK ความคาดหวังของการทำเลสิกวันรุ่งขึ้นก็จะเห็นชัดกว่าวิธีอื่น แต่ของ FemtoLASIK ที่ใช้เลเซอร์เปิด flap เนี่ยอาจจะมีความระคายเคือง หรือไม่สบายตามากกว่าใบมีด พอวันรุ่งขึ้นเปิดตาได้แล้วเนี่ยจะใช้สายตาได้เลย ให้ไปทำงานได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะลางานระยะสั้น แต่ต้องตั้งใจหยอดยา อันได้แก่ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็น้ำตาเทียมทีนะคะ การมองเห็นจะเริ่มชัดที่ประมาณ 1 เดือน และถ้าเกิดว่าสายตาสั้นเยอะมาก ที่จะต้องเติมเลเซอร์ก็ต้องรอประมาณ 3 เดือนถึงจะเติมได้นะคะ ส่วนความคาดหวังของสมายก็มีรายละเอียดปลีกย่อยคือเห็นฝ้า 4 วัน การมองเห็นที่จะเกิดขึ้นชัดเนี่ย 4 สัปดาห์ถึง 6 สัปดาห์ เราต้องรอให้ได้ ต้องใจเย็นๆ การมองใกล้อาจจะใช้เวลาที่ 6 สัปดาห์ หมอกหรือขับรถกลางคืนอาจจะดีขึ้นหลัง 3 เดือน และหากที่จะจำเป็นต้องเติมเลเซอร์ กรณีที่ค่าสายตาไม่ตรงตามความต้องการ ก็ต้องรอให้ได้ถึง 6 เดือน จะเห็นว่าวิธีสมายเนี่ยความคาดหวังเนี่ยก็จะนานกว่าวิธีอื่น แต่ความแผลเล็กนี่แหละทำให้ชนะเลิศ พอหลังทำช่วงแรกๆเนี่ยเราจะสบายมาก แต่เราต้องใจเย็นรอการหายของแผลให้ได้นะคะ ไม่ยากอะไรถ้าเรารู้ว่าแต่ละวิธีนั้นมีความ คาดหวังที่แตกต่างกัน เราจะได้เลือกได้ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรา เลือกให้ได้ตามความต้องการของเรา เลือกให้ได้ตามจริตนิสัยของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวหมอจะเป็นคนช่วยคุณเลือก คุณเลือกอะไร เราต้องมาคุยกันนะ แต่ต้องอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจมาก่อน ไม่งั้นน่ะจะเสียเวลามากๆเลยที่เราเจอกันนะคะ